ามครับ
ใช่สวัสดีครับโอ้โห
ครับ ครับผม
วันนี้โชว์ฝีมือ
ครับในกองเชียร์มาเยอะครับ
กองเชียร์สามยกนี่ดูกดดันพอสมควร
ใช่ครับความกดดันพอสมควรครับ เราไปจังหวะเสียแบบลูกตามเขาหน่อยนิดนึงครับจังหวะล้มลูกอะไรเขาแน่นไปหน่อย
อ๋อจังหวะที่สามยกดีที่
มันเหงื่อ
บังเห็นนี่อึดอัดพอสมควรเลย
ใช่อืดอาครับอืดอา
แต่ว่ามีอาชีพทั้งหมด130,000
ใช่ครับ130,000ครับ
ตอนนั้นรู้สึกไงพอมีอาชีพมาตั้งแต่พี่บ่าวบงการ
ก็ดีใจครับมีอาฉีดนานๆจะได้ฉีดทีแพงเลยขนาดนี้
คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็
เกมการชก
มาเกมดีครับมาตั้งรับกล่าวว่าพลาดก็คือใครพลาดก็เข้าทางเกมคนนั้นประมาณนี้ครับจังหวะเราได้แข้งลูกโต เราได้ในอีกหน่อยครับแต่เรา ก็ประมาทเขาไม่ได้เหมือนกันเขาก็มาดีครับเราก็มาจังหวะเหมือนกัน
ยกสี่นี่เห็นได้ชัดเจนเลยว่า เราดูได้เปรียบในเรื่องจังหวะฝีมือตั้งรับจังหวะสอง
ใช่ครับ
แล้วยิ่งมายกห้านี่ทำให้เราชกสบายขึ้นเลย
ใช่ครับผมใช่ครับ
ถ้าเกิดเขาบอกว่ายกสี่เขาตัดสินใจพลาดไปเขาเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเรา
ใช่ครับจังหวะ
ตรงนี้มันทำให้เข้าทางเราไหมหรือว่ายังไง
ใช่ครับก็น่าจะมีส่วนตรงนั้นด้วยครับเพราะว่าอย่างว่าใครมวยตั้งรับทั้งคู่นะครับใครพลาดก็คือว่าตามเป็นตัวตามแน่นอน
ก็คือถ้าเกิดใครดึงคู่ต่อสู้มาชกในเกมของเรา
ใช่ครับผม
ได้มากกว่าก็น่าจะเป็น
จะได้เปรียบใช่จะได้เปรียบ
แล้ววันนี้เราก็ทำสำเร็จ
ใช่ครับผม
ยกต้นๆนี่เราก็พยายามเดินขู่เขาก่อนนะ
ใช่ใครขยับขู่ครับประมาณ
แต่ว่าพอมาเริ่มประมาณยกปลายยกสามพอตั้งลำได้เราก็พยายามดึงเขามาให้ชกในเกมของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับก็เห็นงูเห็นแล้วผมมวยฝีมือครับทุกวันนี้มวยฝีมือมันถอยตั้งรับอย่างเดียวก็มีพวกเสียงมา
เดี๋ยวเสียงดราม่าอีกหนีอย่างเดียวนู่นนี่นั่น
ใช่ครับผมใช่ครับผมมวยนี้ผมก็จะพูดถึงน่าเห็นใจมวยฝีมืออยู่นะครับใช่ไหมมวยฝีมือทุกวันนี้มัน ชนะกินยากใช่ครับผมมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนอาวุธมวยฉาบฉวยเนี่ยมันเห็นมันให้คะแนนกันได้ครับแต่ทุกวันนี้มัน
แต่นี้ถ้าเกิดอาวุธมวยอย่างเดียวมันสู้เขายากใช่ไหม
ใช่ครับผมคนเอามวยเฮ้เดินเฮ้เฮ้เงี้ยรอพลิกได้ตลอด
ถ้าบรรยากาศบนล็อกไปเป็นไปตามมันน่าจะเป็นโอกาสเป็นไปได้สูง
ใช่ครับผมใช่ครับก็น่าเห็นใจแบบมวยฝีมือเหมือนกันครับผมก็อีกคนนึงครับให้กำลังใจนักมวยจังหวะสองครับ จังหวะ
แล้ววันนี้ มีฉีด130,000 บาท
ครับผม
กับฟอร์มวันนี้ที่สวยสดงดงามเลย
ครับ
เป็นไงบ้างครับน้ำหนักพิกัดนี้130ตามสุดเราทำได้ร้อยเท่าไหร่
ก็130นะ30ยังอื่นแล้วครับมันบีบตัวเองไปหน่อย
บีบไป
ใช่ครับผมก็
มีโอกาสไหมที่จะปล่อยเวทไป131 32เจอพวกคมตัก ช่อฟ้าสมิงเดชอะไรแบบเนี้ย
ใช่ครับว่าน่าจะต้องปล่อยแล้ว31 32เนี่ยแหละครับเพราะว่า30มันน่าจะอืดไปครับเพราะว่ามันบีบมามันก็ฟื้นไปไม่เต็มที่
เราคิดว่าสู้ได้ไหมพวกช่อฟ้าพวกคมตักพวกอะไรแบบเนี้ย
สู้ได้ครับเคยต่อยช่อฟ้ามาแล้ว สมัยก่อนนะสมัยก่อนช่วงที่ว่าต่อยอยู่ราชดำเนินช่วงนั้น
แบบพวกก้องธรณีพวกอะไรเนี่ยคือว่า130ระดับแนวหน้า
ก้องธรณี
กับฟอร์มวันนี้ก็น่าจะก้องธรณีไม่น่าได้ต่อยกันเพราะ
ใช่ครับเคยอยู่ด้วยกันใช่ครับกินอยู่ด้วยกัน
รู้จักกัน แต่ว่าพวกช่อฟ้าเพชรดำอะไรน่าจะได้มั้งพวกน้อยใหญ่ไปไหม
ใช่ครับ พุกน้อย
135
ใหญ่ๆไปครับผมได้จะ31
ใหญ่
32เต็มที่แค่32นะครับ
ใครก็ได้131 32ถ้าโปรโมเตอร์เห็นเหมาะสมเข้ามาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับผมครับไม่ประมาณนั้นแหละครับ
เดี๋ยวพูดมากกันเดี๋ยวมีดราม่าอีก
เดี๋ยวมีดราม่าอีกใช่ใช่ครับเดี๋ยวพูดมา
<laughs> เอาละครับวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วชัยอยากฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราหน่อย
ครับผม ก็วันนี้นะครับโอ้ผมเต็มที่ผมชนะแล้วนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามเชียร์และเป็นกำลังใจครับผม มวยแปดริ้วนะครับฝากเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไว้หน้าเราทำให้ดี
ครับผมวันนี้ยินดีด้วยครับผมครับมุสตาฟาครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับผม